วันนี้ครับเราก็จะมาทำแรงที่สุดของพี่เอกนะครับลองยิงใส่ carry ซิแปะปุ๊บยิงปักปัก <laughs> ขอแปะเลยซิยิงปักปักปัก ผมเคยทำแรงที่สุดสมัยตอนมันเป็นโจ๊กนะแต่พอตอนเป็น Stuart เนี่ยยังไม่เคยทำแรงที่สุดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ test ทั้ง2สายเลยนะครับทั้งสายเจาะเกราะแล้วก็สาย cri นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสายไหนจะทำ DPS ได้มากที่สุดนะครับกระสอบทรายของเราในวันนี้ครับคือน้องแกร็กนะครับที่มีเลือดอยู่ประมาณ
Okay.
21,355 นะครับ rune นะครับผมใส่เป็นเจาะร้อยอันกลางเป็น Assassinate นะพลังแฝงนะครับผมก็เป็น Holy Summoner มานะครับเราจะเริ่มจากสายเจาะเกราะกันก่อนนะชิ้นแรกของเราครับก็จะขึ้นเป็นรองเท้าแล้วก็ขึ้น Talon ก่อนเลยเพราะว่าถ้าแกร็กเลือดเยอะขนาดนี้ยังไง Talon ก็ต้องมีแน่นอนไปชิ้นที่3กันเลยครับปกติเขาจะออกเป็น Broken เนาะมาลองดูกันผมจะตีแกร็กตัวนี้จนกว่าจะตายนะผมจะใช้ทุกท่าที่มีเริ่มครับ ผมจะยิงรัวๆโอ้โหตายไวมากโอ้ 6.61 ครับผมกรงเล็บไหมผมว่ากรงเล็บก็น่าจะ work ไปครับ ซอยเหล็ก 7.75 ครับผมไม่แรงนะลองเป็นดาบแดงดูครับไปครับ 6.58 ครับไวกว่า Broken นิดนึงนะชิ้นต่อไปครับลองเป็น Oni Arm ครับ Oni Arm อาจจะ work นะไปครับ 7.96 ครับดาบ cri เดี๋ยวผมค่อยไปทางไอ้นี่แล้วกันสาย cri แล้วกันครับลองเป็น
Okay.
spear ครับไปครับ 7.11 นะครับตอนนี้ดีสุดยังเป็นดาบแดงอยู่นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น Morning Star นะครับได้ตีไวได้อัตรา cri นะมี damage พิเศษด้วยมีเจาะเกราะด้วยไปครับ 6.55 ครับไวกว่าดาบแดงนะอาจจะเพราะว่าตีไวกว่าแล้วก็มีเจาะเกราะด้วยค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับดังนั้นชิ้นนี้ผมจะขึ้นเป็น Morning Star ไว้ก่อนนะครับชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเริ่มที่ Broken Spear ก่อนดีกว่าไปครับ 5.85 ครับเร็วขึ้นมาประมาณวิหนึ่งนะลองเป็นดาบแดงแล้วกันไป โอ้ 5.10 ครับแล้วผมคิดว่าก็คงเป็นดาบแดงนี่แหละผมข้ามไปชิ้นต่อไปเลยแล้วกันครับชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ Broken เช่นเคยครับไปครับ5 วินาทีครับผมเร็วขึ้นมานิดเดียวครับดาบแดง2เล่มดูครับไปครับ 5.30 ช้ากว่านะลองเป็นโอมิอาร์มดูครับน่าจะเหมาะน่าจะเหมาะไปครับ 5.16 ครับตอนนี้ดีสุดยังเป็น Broken อยู่นะที่น่าสนใจอีกก็น่าจะเป็น spear นะไปครับ 5.18 ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าดีสุดน่าจะเป็น Broken นะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่6กันครับลองเริ่มที่ดาบแดง2เล่มดูนะคือ item ดูแทบไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่เลยไปครับ 4.50 ครับถ้าไม่ใช่ดาบแดง2เล่มมีอะไรน่าสนใจอีกโอมิอาร์มฮะไปครับ 4.31 ครับน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับอีกชิ้นหนึ่งเป็นลองกินุสถ้าลองกินุสได้นี่คือจะกลายเป็นโจ๊กที่ออก3เจาะเกาะเลยนะครับไปครับ 4.25 ครับ ลองกินุสเร็วกว่านะครับผม ถ้างั้นตอนนี้เราได้ครบ 6 ช่องแล้ว เหลือแค่เปลี่ยนรองเท้านะครับ มีที่น่าออกนะครับ ก็จะเป็นโอมิอาร์มนะครับ กับอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นธนูนะ อ๋อ จริงๆมีอีกชิ้นดาบสายฟ้านะครับ ก็น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูทั้ง 3 อย่างเลยแล้วกันว่าไหนดีที่สุดนะครับ เริ่มจากธนูก่อนแล้วกัน ไปครับ3.70 ครับ เร็วขึ้นนะ ลองเป็นดาบสายฟ้าดูครับ ไปครับ สายฟ้าออกนิดนึง3.51 ครับ สายฟ้าไวกว่านะครับ ชิ้นต่อไปผมคิดว่าชิ้นนี้น่าจะไวสุดก็คือโอมิอาร์มไป 3.45 ครับ ไวที่สุดนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เดี๋ยวผมมาลองเรียงไอเทมกันดูแล้วกันว่าจะออกชิ้นไหนก่อนดีนะ ถ้าสายเจาะร้อยก็อาจจะเป็นรองเท้าก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นทารอนมาก่อนนะครับ มีโบเคนนะครับ ผมจะมาเสริมโอมิอาร์มนะครับ แล้วก็ดาบแดงนะครับ แล้วก็เป็นมอร์นิ่ง แล้วค่อยเปลี่ยนรองเท้านะครับ เป็น spear นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือแรงที่สุดของ Stuart เวอร์ชั่นเจาะร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลอง test แบบคริกันดูดีครับว่าคริจะเร็วกว่าหรือเปล่า ไปดูแบบคริกันครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากไอเทมบังคับกันก่อนดีกว่านะครับ เนื่องจากเป็นสายครินะ มันจะมีไอเทมที่จำเป็นต้องออกก็จะเป็นดาบครินะครับ แล้วก็ Morning Star นะที่จะต้องมีนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะขึ้นเป็น Slick Sting แทนรองเท้าไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกันทีหลังนะ ผมว่า Talon นี่ถือว่าเป็นไอเทมบังคับได้ปะเพราะแกร็กตัวนี้เลือดเยอะมาก ถ้างั้นชิ้นนี้ผมขอออกเป็น Talon เลยดีกว่าครับ โอเค
Okay.
ไปชิ้นต่อไปครับ เริ่มจากธนูครับ ชิ้นนี้ถ้าในเกมจริงผมอยากให้มีมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถยิงไกลๆแล้วก็จรวดไกลๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ ไปครับ 4.43 ครับ โบเคนครับ ไปครับโหแรงมาก 4.48 ครับ ไปต่อครับ ดาบสายฟ้า ไปครับ 3.75 ครับ นี่ขนาดของยังไม่ครบนะ ใกล้เคียงเลข 3 มากๆแล้ว ดาบแดงครับ ไปครับ 4.01 ครับ เบากว่า โอมิยาม ไปครับ 5.20 ครับ ไม่ดีเท่าไหร่ ลองกินุสครับ ไปครับ 4.78 ครับธนูดูดเลือดครับ ไปครับ 4.75 เร็วสุดดาบสายฟ้านะครับ ก็เข้าใจได้เพราะมันส่งเสริมหลาย ๆ อย่างเนาะทั้งตีไวทั้งได้อัตราคริด้วยนะครับ แล้วก็มี damage พิเศษด้วยนะ ชิ้นต่อไปครับ เริ่มที่ธนูแล้วกันตีไว 200% นะ แล้วก็อัตราครินี่ 92 คริแทบทุกดอกแน่นอนแบบนี้ ไปครับ 4.48 อ่ะ ลองที่โบเคนครับ ไอเทมแบบนี้มันพูดยากนะ มันแบบอาศัยว่าติดคริบ่อยแค่ไหนด้วยนะ ไปครับ 4.43 ครับคนเดิม <laughs> ดาบแดงครับ ผมคิดว่าชิ้นนี้ไงก็ต้องมีว่ะ ดาบแดง ไปครับ 3 วินาทีครับ เอกฉันท์นะ ยังไงก็ต้องมีดาบแดงนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองขาย Slick Sting ทิ้ง เริ่มจากธนูก่อนแล้วกัน ไปครับ 3 วินาทีครับ ไปโบเคนครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ได้รู้แล้วสินะว่าสายคริแรงกว่าสายเจาะร้อยนะครับ แต่สายเจาะร้อยไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ ก็ยัง skill แรงกว่าอยู่ดี ไปครับ 3.40 ครับ ลองเป็นดาบแดง 2 เล่มครับ ไปครับ 3.43 ครับ โอมิอาร์มครับ ไปครับ 3.68 ครับชิ้นอื่นก็มีลองกินุสไปครับ 3.73 ครับเหลือธนูดูดเลือดอีกอันหนึ่งไป 3.23 ครับมันอยู่ที่อัตราคริด้วยนะฮะอัตราคริค่อนข้างที่จะแกว่งๆนะครับตอนนี้มี3ชิ้นนะครับที่ทำ damage ได้พอๆกันนะครับก็คือธนูตีไกลนะครับ Slick Sting แล้วก็ดูดเลือดนะครับเดี๋ยวเรามา test อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เร็วสุดก็คือธนูนะได้ตีไวได้อัตราครินะครับมี damage พิเศษนิดหน่อยด้วยนะครับผมถือว่าสายคริแรงกว่านะแต่สายเจาะร้อยก็ดีเหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูได้แต่วันนี้ผมจะมากับ Stuart skin พี่เอกสาย critical แล้วกันนะครับผมปกติเราเจอศัตรูเราก็แปะปั๊บ ปึ๊บยิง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 วู้ นะครับลองยิงใส่ carry ซิแปะปุ๊บยิงปักปัก <laughs> ขอแปะเลยสิยิงปักปักปัก carry ตัวอื่นนะแต่ว่าลูกเล่นมันเยอะ นะเดี๋ยวเรามาเรียง item กันใหม่ชิ้นแรกเราเป็นรองเท้านะครับชิ้นต่อมาครับเป็น Talon นะครับดาบครินะครับมอร์นิ่งแล้วก็ธนูตีไกลตบด้วยดาบแดงแล้วค่อยเปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นดาบสายฟ้านะครับผมและนี่ครับคือแรงที่สุดของ Stuart ครับแต่เดี๋ยวเราไปลองดูในเกมจริงกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆการันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนเดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 11 11 1 Clever Coin คูณ 2 สำหรับเกมมากมายบน website 2 add LINE @cleverpay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาทด่วนจำนวนจำกัด 3 flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% และอย่าลืมนะครับยังมีโค้ดเดอะเป็ดของผมใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดเติมกันเยอะๆนะครับพ่อหมด Clever Pay จะได้สปอนผมต่อกันไปยาวๆเฮ้ยเอาละครับเราก็เข้าสู่กันในเกมแล้วนะครับสำหรับแรงที่สุดของพี่เอกไปแล้ววันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเดอะเป็ดครบเซตเลยนะครับสวัสดีครับทุกคน
มีจู
สวัสดีค้รับ
คือต้นเกมเราจะยังสู้ใครไม่ได้นะครับจริงๆก็สู้ได้แหละถ้าไม่ใช่แวนอ่ะ
มาแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ยอย่า
โอ้โหโคตรโกง
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยหมดแล้ว
นั่น 2-1 นะเว้ยนี่ไงตัวดักทางไว้มาแล้ว
เออ
ชิ้นแรกนะครับผมจะขึ้นเป็นทารอนนะ
ปีหน้าสู้พี่เบียร์ไม่ได้หรอก
นี่แหละหมับเข้าให้
ปาดออกเอ้า
โอ้โหแต่มัน
ออกเลยเอาดิเอาดิซอยดิซอยดิ
ผมซอยอยู่ผมซอยยิง
ทำไมครับ
ซอยดิซอยดิ
2ตัว ผมยิง 2ตัวผมพยายามอยู่ผมพยายามอยู่
พี่เมย์
มาดิ
ผม
อืม
ยิง2ตัวด้วยอะแล้วยังไงยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ผมแปะใส่
โอ้โหแม่งใบ้กดสกิลได้
พยายามยิง ผมพยายามยิงผมคลิกใส่ยิงยิงต่อ แล้วผมได้ดาบคีแล้วไง
ทันปะวะ
ผมว่าผมสู้แวนได้ว่ะ มันจับผมแปะใส่แล้วผมยิง
เอาเลยยัดเลยยัดยัด
ผมจรวดใส่1ตัวแล้วผมไปต่อผมได้2ตัวแล้วผมจะได้3ตัวไหม3ตัว
สวย
และตัวที่
ไปป้อมเลยได้
4ผมไม่ไหวว่ะ
มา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 
คุณไม่เอาเหรอ
อ่ะ
โอ้ผมโดนยกแล้วผมโดน
สวย พี่พี่พี่
เกียร์4ตัวโคตรคิวได้ไงวะเนี่ยแวน คุณด้วยแวน
โอ้ม ไอ้เหี้ยมันจับผม
ผมตามแวนเองผมสัตว์แวนแล้วผมได้แวนแล้ว และยังไง มาว่ะ
เฮ้ยเอา
ผมมี Morning Star แล้วบ้านก่อนบีบก่อนบีบกับบ้านบีบบ้านได้บ้านแล้วขอ1แปะแล้วผมยิงไงยิงไล่ยิงไล่ยิงอุ้ยมันจุกขอเก็บงานได้ไหมขอเก็บงานขอเก็บงาน
มีคนมาช่วยผมสักที
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าเอ๋นี่ไงล่ะขอเก็บงาน
นี่
และตอนนี้ครับผมได้ธนูตีไกลแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีธนูตีไกลแล้วมันจะดีขนาดไหนคุณดุ้ยซัดเลยซัดเลยคุณดุ้ยซัดเลย
แทงอยู่เนี่ยแทงอยู่เนี่ยแทงอยู่เนี่ย
ผมกดธนูตีไกลยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงกบแปะแม่งเลยแล้วกัน
เออ
ผม
อือ อือ
ยิงยิงยิงแล้วก็จรวดซะ
อือ
จรวดใส่ และตอนนี้ครับผมได้ดาบแดงแล้วคุณผู้ชมคุณดุ้ยเรียกไฟดิ
อ่ะ
อยากซัดว่ะ ซัดสุด สุดคุณอุ้ยสุด
โอ้มันกดล้างเลยวะ
สุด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 แล้วผมจรวดไปหาแวนผมฟิกไปเข้าไปข้างในจรวดใส่ยิงต่อยิงต่อ3 ตัวแล้วผมยิงใส่ตัวนี้ผมยามไล่ไล่
ผมแทง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยหมดปะน่ะ
ไล่ยิง แล้วตอนนี้ครับผมจะขายรองเท้านะครับเพื่อขึ้นดาบไฟฟ้าจริงพี่โซโล่ดาบจริง
โอเค
ชิบหายละไม่ได้ละเอาคนก่อน
ไม่ได้ละ
คนก่อนดีกว่า
โอ้ยขอบคุณครับที่ยืนบังให้
แล้ว ยังไงกด2 ไล่ยิงปัก1 ตัวมาแล้ว
แต่ว่า ไอ้ทูเรนตีเลยนะ
และตอนนี้ครับผมเป็นแรงที่สุดของพี่เอกมาแล้วทำตัวน่ากินแบบสุดๆไปน่ากินสุดไปคุณด้วย ไปน่ากินสุดผมแปะ แล้วผมจรวดใส่นู่นตัวนั้นแล้วผมยิงผมยิง
เออยิงเลย
อุ้ย
ไม่พักผมจรวดต่อผมกด
ฟาร์มเลย
อุ้ย skill สอง
2ผมกด 2ยิงต่อยิงต่อแล้วผมจรวดใส่ผมยิงต่อยิงต่อ และจังหวะนี้มันหมดมาแล้วผมยิงใส่ตัวนี้ผมจะไว้ชีวิตมันเคลียร์บ้านยังหนุกอยู่เลยอะอุตส่าห์ฟาร์มมาผมว่าผม 15ไหววะดูจังหวะผม15จับตาดูให้ดีๆเริ่มจากการจรวดใส่ตัวนี้แล้วผมฟิกไปแปะใส่ปุ๊บผมกดธนูฆ่า1ตัวแล้วผมใส่ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมยิงใส่ตัวนั้น2ตัวทีนี้อารามจับอยู่แล้วผมกด2ผมกด2ทันเวลาแล้วผมตีอยู่ตีอยู่แล้วผมจรวด
ร้องดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่3 ตัวแล้ว4ตัวและ
เฮ้ย เมกาเฮ้ยเมกา
mega kill ไปแน่
เฮ้ย เป็นไปได้
หรือว่า skin พี่เอกเขาให้เมกาทุกคนวะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะผมว่าโจ๊กสายคีก็
<laughs>
work อยู่นะ ก็มันอยู่นะ
เย้
ดีไปอีกแบบ นี่ carry คุณภาพที่พวกคุณไว้วางใจเกมนี้ฮะทำ damage ไป 47% นะครับและนี่คือแรงที่สุดของพรีเอครับ